วินาทีที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงชลบุรีนะ
อืม ค่ะ
เขาได้รับแจ้งว่าให้ไปช่วยลูกหมาสองตัวนะครับชาวบ้านแจ้งเพราะว่าเขาตกไปในท่อระบายน้ำอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อืม โอ๊ย
โอ้โหดูสิครับ
คือมันไม่ได้ตกลงไปตรง
อ่า
ๆ นะ มันอยู่ในท่ออีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ?
ในท่อระบายน้ำแล้วเนี่ย้ฮะ
โอ
ท่อตกลงไปแล้วก็เข้าไปในท่ออีก
โอ้โฮ เข้าไป
กู้ภัยก็ พยายามเหลือเกิน นะครับหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีลูกหมาตกไปในท่อระบายน้ำอยู่ที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยกู้ภัยก็ได้ยินเสียงลูกหมาร้องนะ
อา ค่ะ
อยู่ในท่อระบายน้ำนะฮะ
เหมือนนะ
เอออ้าวโอ้โหอย่าว่าแต่ร้องเหมือนเลยหน้ายังคล้ายเลย
อืม <chuckles>
นะเออเขาก็ รู้แล้วล่ะนะครับว่าน่าจะมีหมาตกอยู่ไปในท่อนั่นแหละเพราะว่าฝาท่อคอนกรีตมันก็ชำรุดแตกหักด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าเหล็กเส้นมันมีอยู่ก็เลยวางแผนตัดสินใจว่าจะให้กู้ภัยที่ผอมๆหน่อยอ่ามุดลงไปในท่อ
อืม เออ
นะครับเอาเชือกมัดไว้ที่เอวด้วยแล้วก็ค่อยๆคลานไปตามท่อ ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดสิบเซนติเมตรว่างั้นนะ
โอ้โฮ แคบนะ
แล้วก็ทำการปิดฝาท่อระบายน้ำสกัดดักหน้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ลูกหมาเนี่ยมันตกใจแล้วหนีเตลิด
อื ม อื
โอ้ต้องใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับกว่าจะไปคว้าลูกหมาตัวสีดำออกมาได้สองตัว
ม ค่ะ อืม
ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำชาวบ้านนี่เฮ้เลยนะครับโล่งใจ
อืม สองตัว
ปลอดภัยทั้งคนทั้งลูกหมานะครับ
ค่ะ
เอ
น่ารักนะ
อ
สีดำ
ก็เดี๋ยวจะนำพาเข้าไปหาแม่นะครับแม่หมาก็เข้าใจว่าแม่หมาก็รอลูกเขาอยู่นะ
อืม
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเราก็คือคุณอาทรด้วงเหมือนนะครับ อาสากู้ภัยที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยฮะ แกบอกว่าเคยช่วยลูกหมาตกท่อระบายน้ำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับความยากง่ายเหรอมันก็อยู่ที่ ท่อมีขนาดเล็กและแคบ แล้วมันก็มีทรายที่น้ำพัดมาคาท่อด้วย
โอ้
แกก็ต้องใช้วิธีคลานเข่าเข้าไปนะ
อืม
นะครับคลานเข่าเข้าไปเคลื่อนตัวไป นะก็เข้าไปก็ช่วยมันได้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าลูกหมา ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็อาจจะตายได้นะ
อ๋อมันตกตามช่องที่มัน
อ่า
มันชำรุดน่ะค่ะ
ใช่
ฝาปูนชำรุด
มันอาจจะขึ้นมาไม่ได้แล้วมันอาจจะตาย
อืม
เพราะอาจจะขาดอากาศขาดอาหารนี่แหละอากาศไม่เท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ขาดอาหารไม่มีอะไรจะกินหรือไม่ก็อาจจะถูกสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูตัวใหญ่ๆเอาไปเขมือบ
อุ๊ย ดูสิ โอ้โฮ
เรียบร้อยเนี่ยท่อเป็นอย่างเงี้ยฮะ
พี่เขาก็ตั้งใจเด็ดมุด
เก่งนะ
อื
ให้คุณรัชนีคลานเข้าไปคุณกล้าไหมอ่ะ
โอ๊ยไม่กล้า กลัวงู
กูโอ้โหนะ
กลัวสัตว์เลื้อยคลาน
สารพัดนะ งูตะขาบ
เออ
ตุ๊กแก
กู้ภัยนี่ใจจริง ๆนะ
จิ้งจก
อืม
นะ อะไรต่ออะไรต่างๆนะ
ค่ะ
เออเนี่ยแกก็คลานเข้าไปแบบนี้มันเล็กอ่ะ
เออ โอ๊ย แล้วมีอากาศพอไหม?
แล้วอากาศด้วย
อืม
แกก็บอกว่าพออยู่นะแต่ว่าต้องใส่ไอ้ไอ้โคมไฟข้างหน้า
ค่ะ มองไม่เห็นเนาะ
ถือว่าน่ารักมากเลยนะกู้ภัยโอ้โหสู้ทุกอย่างจริงๆนะฮะ
โอ๊ย ค่ะ ๆ
เอาฟังดูหน่อยนะครับ
สักตรง ทรายทรายเยอะฝ่าเที่ยวที่แล้ว
อืม
ช่วงนี้ทรายเกือบครึ่งท่อตรงช่วงกลาง
อืม
ก็ยังพอไปได้ตรงนี้
อืม ดีแล้วจะมีคนคนตัวผอมมาช่วยเนาะ
ครับผมผอม
อ่าคานเข่าง่ายหน่อย
ครับ
อันนี้กี่ตัวสองตัวที่
สองตัวครับสองตัว
อ่า ไอตัว
ตัว ตัวเมื่อกี้ก็ตัวเดิมที่เคยช่วยไว้แต่คนละที่
อืม
อันนี้มาตกที่ใหม่
อืม
แต่เป็นหมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านเดิม
อืม